เอาใหม่3 4เวลาทำปิดประตูหน้าต่างด้วยนะ ตอนนี้ถ้าอยากรู้เพิ่มเติม Google ช่วยได้ไหม Google นี่สุดยอดนะครับเพื่อนผมนอนไม่หลับใช้ Google ช่วย บอกผมนอนไม่หลับครับอาจารย์ผมก็เลยเปิด โน้ตบุ๊กระหว่างรอหลับไปเลยครับ Google ช่วยได้ไหม เอาข้อแนะนำในการสร้างอารมณ์ขันนะครับ บางคนบอกหนังสืออาจารย์สองเล่มต่างกันยังไงเล่มแรกเนี่ยเป็น3เรื่องที่ผมพูดบ่อยมากนะครับหนึ่งในนั้นก็คือทำงานอย่างไรให้มีความสุขนะครับ และอีกเรื่องก็ทอล์กโชว์อาจารย์อวยพลใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขและอีกเรื่องก็ในทีดีพลัง วิธีทำงานให้สำเร็จซึ่งเป็นแนวทางที่เอาไปใช้ได้แล้วก็ตลกนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องแนวคิดสนุกสนุกมีประโยชน์อยู่ในนี้หลายคนชอบเล่มนี้นะครับ ที่ผมภูมิใจสุดๆก็คือผู้ว่าลำปางคนที่แล้วครับอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชอบ ให้ผมอบรมเจ้าหน้าที่ทั้งจังหวัดเลยครับ แล้วซื้อหนังสือแจกคนละเล่มครับ400กว่าเล่มแล้วอำเภอชอบไปอบรมต่อที่อำเภออีกดังที่ลำปางเลยเสียดายนะครับถ้าเป็นเชียงใหม่เนาะลงสวสวอะไรได้ <laughs> อบรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับเล่มนี้ดูข้างหลังเนี่ยพวกเรายังไม่ต้องอ่านผมจะอ่านให้ฟัง หลายคนถูกกล่าวหาว่ารักเมียมากกว่าแม่คำอธิบายของพวกเขาคือตอนเด็กจำได้แม่นว่าแม่ใจร้ายให้ดูดนมไม่กี่ปี แต่เมียใจดีให้ดูดนานเท่านานไม่ว่าจะยานสักเท่าไหร่ สาวๆอาจจะไม่รู้ว่านมยานเป็นไงนะ นมยานนี่เป็นเรื่องธรรมดาถูกไหม คนทั่วไป ใหม่ๆก็ขอโทษนะ หัวนมมันจะอยู่แถวนี้ฮะตอนท้ายๆจะอยู่แถวนี้ แม่ผมอยู่นี่ แม่ผมเป็นคนหน้าอกใหญ่ เดี๋ยวนี้90แล้วหัวนมอยู่เนี่ยเวลาลูกหลานพูดอะไร ไม่ถูกใจก็เดี๋ยวนมตบเลยเปิด <laughs> จับ อันนี้เขาเรียกแค่สัปดนนะไม่ใช่หยาบคายนะฮะแค่สัปดนนะแบบ ชื่ออะไรนะพี่ผู้หญิง สมจิตนะขอโทษผมเรียกพี่ถูกไหม <laughs> หน้าเด็กผมแกล้งเหยียดเล่นนะ เขาเรียกมีศิลปะไงเล่าแล้วไม่น่าเกลียดอะนะไม่น่าเกลียด เพราะฉะนั้นสัปดนเนี่ยคนชอบสังเกตว่าหุย นะเราเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะอ่านหนังสือสัปดนผมอ่านฝรั่งสัปดน ตายายคู่หนึ่ง ไปฮันนีมูนที่ชายหาดครบรอบ50 ปี แต่ว่าทั้งคู่70 กว่าใช่ไหมทำเหมือนเดิมเลยครับโรงแรมเดิมสั่งอาหารเช้ามาแล้วถอดเสื้อผ้าครับทั้งคู่ไปนั่ง แล้วพักคุณยายก็บ่นพึมพำว่าไม่น่าเชื่อเลย ผ่านมาตั้ง50 ปีแล้วอกก็ยังร้อนเผาเลย คุณตาก็หันไปดู ก็ใช่สิเพราะว่านมข้างซ้ายแกแช่ในแก้วกาแฟ ขาจุ่มในชามโจ๊กอ่ะ มันไม่พองก็บุญแล้ว ไอ้คู่นี้อยู่ด้วยกันมาก็หลงหลงลืมลืมนะมีปัญหาตลอดนะครับ สุดท้ายใครสั่งอะไรคนนั้นก็ไม่ทำเลย ตั้งข้อตกลงกันเป็นธรรมนูญของบ้าน <laughs> ต่อไปนี้ใครสั่งให้ใครทำอะไรอีกคนนึงต้องจด นะ ตาก็จะเข้าห้องครัวไปไหนห้องครัว ชงกาแฟมาให้แก้วนะ จด เฮ้ยกาแฟแก้วเดียว ไม่จดเดินเข้าครัวไป ถือไอติมออกมา โอ้ยบอกให้จดแล้วก็ไม่จดเห็นไหมไม่ได้กินโอวัลตินเลย โมโหจัดเลย ใครขี้ลืมกว่าใคร คนแก่เนี่ยสาวๆจะไม่รู้นะคนแก่จะมีปัญหาเรื่องพูดเอาตรงหน่อยนะ เรื่องเพศสัมพันธ์จริงป่ะมันจะไม่เหมือนมันไม่เหมือนหนุ่มสาวหรอก มีคนแก่คนหนึ่งคนแก่อันนี้เล่าครั้งแรกนะเพราะเราอยากฟัง